ชุดหลังคา มุงด้วยหญ้าคา เรามาดูวิธีทำการหญ้าคาแบบสูตรเก่าดั้งเดิมกัน อ๋อซานเนกสัตว์วัวในจีเลยบ่
อืม
อ๋อเออ เดี๋ยวต้องถ่ายวิดีโอด้วยเพื่อไอ้สิ่งกล้าละไปเลยดูดูที่กล้าได้บัดนี้ นี่คือ การทำตับหญ้าคาแบบนะครับเพื่อมุงหลังคากระท่อมน้อย โดยคุณแม่สวิกบุตรทอง เดี๋ยวเราทำเยอะๆเรามาดูอีกทีหนึ่งตอนมุงหลังคานะครับ